โอเคครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้ยนุ้ยตะลุยเที่ยว รายการที่จะมารีวิวอาหารและสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดระยองที่ดังแต่ยังไม่มีคนรู้จักนะครับ ผมวัดครับ ผมเจครับ ผมนนท์ครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับร้านขวัญตาบุฟเฟ่ต์หมูกระทะครับ
Boom shakalaka, boom shakalaka, yeah. Boom shakalaka, boom shakalaka, yeah. Boom shakalaka, boom shakalaka, yeah. Boom shakalaka, boom shakalaka, yeah.
ร้านนี้จะมีประวัติและความเป็นมายังไง เราไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ตุ้ยนุ้ยตะลุยเที่ยว
คำเตือน รายการตุ้ยนุ้ยตะลุยเที่ยว เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาภาวะผู้นำ ม หกทับหนึ่งโรงเรียนสุนทรภู่พิทยา
ตอนนี้ครับเราอยู่ร้านขวัญตาบุฟเฟ่ต์หมูกระทะครับ เราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของร้านกันเลยครับ ตามมานะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านกันแล้วนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
เออชื่ออะไรครับ
ครับผมนายวิสุทธิ์อินทานะครับ
รับตาค่ะ
เออ ประวัติการมาของร้านขวัญตาบุฟเฟ่ต์นี่เพราะอะไร
เมื่อก่อนขายเป็นชุดค่ะขายเป็นชุดแล้วมันไม่มีอะไรให้ลูกค้ากิน มันมีแต่หมูอย่างเดียวเพราะว่าขายเป็นชุดมันจะมีแค่หมูแล้วก็ผักวุ้นเส้นอะไรเงี้ยพอลูกค้ามานั่งทานแล้วมันไม่มีอะไรให้ลูกค้าทานเลย ก็เลยเออลองเปลี่ยนมาเป็นบุฟเฟ่ต์ดูแล้วก็กับข้าวมีข้าวผัดมียำมีกุ้งแล้วก็ผลไม้ของหวานอะไรเงี้ย แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นบุฟเฟ่ต์ลูกค้าก็นั่งได้นาน
แล้วร้านเปิดปิดกี่โมงครับ
อ่าเริ่มเปิดตอนประมาณสี่โมงเย็นนะครับช่วงสี่โมงเย็นถึงประมาณห้าทุ่มอะไรอย่างนี้แต่ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเราจะมาอ่าคนสุดท้ายที่โต๊ะเมื่อไหร่ถ้าเกิดสมมติว่าประมาณสามทุ่มอย่างเงี้ยเราก็อาจจะปิดร้านเร็ว
เออพิกัดตรงนี้อยู่แถวไหนครับ
อ่าพิกัดตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงอ่าเลยอนุสาวรีย์สุนทรภู่มาประมาณห้าร้อยเมตรจะอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านอาหารอินทราครับ
ทางไป
สำหรับใครไม่รู้ครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ เออช่วยเชิญชวนจากคนทางเพจที่ดูหน่อยนะครับ
ครับก็ ร้านเราเพิ่งเปิดมาได้สักพักเองนะครับแล้วก็อ่าเป็นบุฟเฟ่ที่หัวราคาเพียงไม่ถึงสองร้อยมีทั้งอ่าน้ำดื่มมีน้ำแข็งอะไรอย่างนี้ให้แล้วก็ เอ่อร้านเราจะไม่มีเนื้อไก่จะเป็นเนื้อหมูล้วนๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นอ่ามีอาหารให้หลายอย่างลองมารับ ประทานได้กันกัน กันได้ ครับ
ครับขอบคุณมากเลยนะครับด้วยครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็เข้าสู่ช่วงตุ้ยนุ้ยรีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวหมูกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ ชิ้นนี้ครับสุกพอดีครับ น้ำจิ้มครับ
เป็นไงครับเป็นไง
ร้อนครับ หืม นุ่มครับ
ครับ
อันนี้เป็นหมูแบบหมูเนื้อแดงครับนี่ไม่มีมัน ต่อไปนี่ครับก็ปกติของร้านหมูกระทะนะครับมีพวกเป็นแก้ว แล้วก็ผักครับ แล้วเรามาจิ้ม น้ำจิ้มเปล่าๆนะครับ เขาบอกร้านหมูกระทะร้านดีน้ำจิ้มต้องอร่อยครับ
ใช่ครับใช่
นี่ครับน้ำจิ้มครับ
อื
อืมผมว่า น้ำจิ้มอร่อยครับเผ็ดหวานพอดีครับ ถ้ายังไม่พอใจก็สามารถปรุงเพิ่มได้ครับน้ำจิ้ม ต่อไป น้ำซุปอีกอย่างหนึ่งครับ น้ำซุปก็ปกติครับยังมี ของเล่น ต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟราย ข้าวผัดครับแล้วก็หอยจ้อแล้วก็ปอเปี๊ยะนะครับ
เป็นไงบ้างครับคุณก๊อตมาร้านนี้
โอ้ผมมาประจำครับอาทิตย์ละครั้งครับ ผมชอบกินหมูนี่มากมัน ยอดมากครับ
อืม
ทำไมไอ้ตรง
ทุกคนดู react ครับ
ก็ ขอจบช่วงตุ้ยนุ้ยรีวิวนะครับ
โอเคครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง challenge ของเราแล้วนะครับผม challenge ของเราวันนี้ก็คือจะประกวดอาหารจานเด็ดนะครับผมในร้านขวัญตาของเรานะครับบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ ก็คือเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับผมเลือกวัตถุดิบที่ตัวเองชอบได้เลยครับมาจัดการแข่งกันแล้วให้ท่านผู้ชมเป็นคนโหวตนะครับผมท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นคนโหวตนะครับทุกคนนะครับชอบใครอยากกินของใครก็โหวตของคนนั้นเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูผู้เข้าแข่งกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้เวลานะครับคนละสามนาทีนะครับในการจัดจานโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับผม
นี่ครับของผมครับเป็นสไตล์ฝรั่งเศสครับเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยครีมปาดข้างครับแล้วก็จะเอาของคาวมาไว้ตรงนี้ครับส่วนของหวานผมจะมาไว้ฝั่งนี้ครับคือโดยรวมๆก็ ผมว่าผมนะ
โอ้โหครับคุณก๊อต
โอ้อันนี้สไตล์หมูเห็ดเป็ดไก่ครับ ของของแท้เมืองยโส สุดยอดครับ
เป็นนนท์ครับ
สไตล์ผมนะครับคือสไตล์แบบอังกฤษครับเรียบง่ายแบบของทานเล่นครับ
อังกฤษมีเบียร์ตัวด้วยเหรอ
คล้ายๆสปาเกตตี้ครับ
โอเคครับของผมนะครับก็จะเริ่มที่ของหวานก่อนเลยเพราะผมเป็นคนชอบกินของหวานครับ โอเค นี่ครับเราตักไม่แข็งก่อนเลยครับ เอาเคียนเคียนดิให้เคียนนี่ครับทุกคนครับทับทิมกรอบดูครับทับทิมกรอบ
ตักให้ผมนะครับทับทิมกรอบ
นี่ดู เนี่ยร้อยสี่เก้าทุกคนได้ทับทิมกรอบแล้วนะครับยาวมากๆเลย
ตักให้ผมนะครับสองลูกครับ
อ่าได้
สองลูกครับสองลูกสองลูก
แล้วด้วยครับ
ครับนี่ครับ
โอเค โอเคต่อไปนะครับของผมก็นี่มีฟักทองนะครับดู เนี่ย ใครสายหวานนี่ถูกใจเลยครับร้านนี้ครับผมร้านขวัญตานะครับ
อันนี้นะครับของผมนะครับไฟไลท์ไอออกออกนะครับ ก็จะมีข้าวนะครับ แล้วก็จะมีหมี่ซั่ว แล้วก็ผสมด้วยกับของชิมแบบกับแก้มอะครับ กินแล้วเข้ากันดีอร่อยสุดยอดเลยครับ
ของผมนะครับก็จะประกอบไปด้วยผักจิ้มกรอบฟักทองหั่นแล้วก็ลูกชิ้นนะครับผมแล้วก็ราดน้ำกะทิครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมเชียร์ของผมนะครับผม
ของผม น้อนน้อนนี่นี่ครับ น้องน้อนแตงโมนะครับ ก็มี มายองเนสครับ แล้วก็ ทับทิมทอดนะครับ <laughs> แล้วก็ไอ้ มะเขือเทศครับ แล้วก็แตงโมครับ
โอ้โห
ผม
ไหนขอดูหน้าเต็มๆดิ
ผมไม่มีอะไร ผมไม่มีอะไรดีนอกจากหน้าตาครับ หน้าตาอาหารแล้วก็
โอ้โห ดูครับมีลูกตา
นี่ครับ
มีจมูก แล้วก็น้องแลบลิ้นเลยนะครับ
ส่วนจานของผมนะครับ คือชื่อรวมมิตรมิตรสหายสไตล์คล้ายอังกฤษนะครับ มันก็จะมีเฟรนช์ฟรายข้าวผัดนักเก็ตไส้กรอกกับหมี่ซั่วนะครับ กินของทานเล่นครับ เรียบง่ายครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ตรงนี้นะครับเป็นคนโหวตนะครับ ทุกคนนะครับชอบใครอยากกินของใครก็โหวตของคนนั้นเลยนะครับผม
อ่าแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวร้านอาหารหมูกระทะร้านขวัญตานะครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งตรงนี้นะครับ แล้วเราจะฝากเพจไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ
อืม
กดต่อขึ้นด้วยนะครับ
และคลิปใหม่ คลิปใหม่เราจะอัพทุกวันพุธกับวันศุกร์นะครับ
ใช่ครับ
อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ตุ้ยนุ้ยตะลุยเที่ยว